จับยุด
น้องสมครับ สมเกาหลี ของแท้แก้วไหมพี่แก้วไหม
อืมมันสาบอย่างตัวดินนี่
ไปทัวร์ดินเนี่ยมัน
ไปนักนะไปนักนะ
เรื่องเฮิมนมจิ้มมา
เดี๋ยวเยอะเดี๋ยวเยอะเดี๋ยวเยอะจิ้มน่ะมันจะกินนะ
กำลังได้ลูกปะกะ
เออ
คืนนี้แบบนอนหลับอ่ะดูทรงอ่ะ
เออ รับปัดสลัดยังไงนะ
ใส่แล้วกะใส่บอลแล้วกะ
ผมได้ถอยถอยแล้วหลอกกันบ้านกันนะ
มันหลอก
เฮ้ยอย่าผมหลอกกันบ้านนะ
คือ
คือ
ของแต่
วิธีคิดคิดตัวอย่างกันแต่ผลลัพธ์ตัวเดียวกัน
ใคร
อ๋อไข่วะ
เอออาบีโดมันไม่กันสักคนนะ
อ๋อ แต่เรื่องของไข่
อ่ะมากันแดนแล้ว
นี่
อ่ะ
เดี๋ยวก่อน
นั่นก็ใส่นี่ก็ใส่จะได้นำเลยเด็
เออกินยังถั่วดินป่ะ
เออจิ้มมาจิ้มมา
อ๋อมันอยู่กับดินมันเป็นโสม
แดนฮิปฮิปฮิปโชว์เขาหน่อยเหรอทีมงานโชว์ทีมงานหน่อย
อืม
ไปได้รีวิวรีวิว
โอ้ตัวยายแห้ง เอี้ยหม้อขนาด
เอ้ยของแท้
สะดุ้งมด
เออ เออสะดุ้งมด
หมูเดียวกันนี่นี่ โอ้รสชาติดีรสชาติดีโสม
มาเด้อมาเด้อ
สาบอย่างตัวดินเนาะ
หมูเฮา
มันเป็นอยู่ปื้นดินอ่ะ
ก็ถึงเนาะ
โสมมันก็เป็นประเภทไอ้พวก หัวไชเท้าไอ้ปีใช่เหรอหัวไชเท้ามันก็จะเอี้ยรู้
นั่น
ไม่ทำเดี๋ยว
แต่อันนี้ดองตั้งแต่น้อยน่ะ
ไม่ใช่เดี๋ยว
ที่แรกต้นเมียนี่เอาใส่แอลกอฮอล์มันก็ใหญ่ออกเงี้ย
หัว หัวไชเท้ามันก็ถึงสาไปหรอถ้าเขาเอามาต้มอ่ะมันไม่ได้เกี่ยวเยอะ
อืม
มันตีใส่กดไงหน่อย
ตอนนั้นมันตอนนั้นเขากิน
อันเนี้ยเนาะ
เปิดเนื้อจิ้มบัดได
เขากินเหล้าเขากินเหล้าควันมือไงพี่มันก็
้
ใส่ไปเขาให้มาแค่นี้
มาเดี๋ยวมันคึกแล้วเนี่ย
จำเป็นแล้วกะ
โสมมาจากไหนก็โซ หรืออินชอนก็อินชอน
ก็เกาหลีบ่บ่ใจพี่เขาไปอันนี้ ยากการในเกาหลีแล้วก็
อ๋อ
พอดีออกงานมาไงก็เอาขนของขนเนี่ยมาเอาเอาทรงเอาโสมมาก็
อืม แจ๋วแจ๋วแจ๋ว
แถวจริงแถวจริงเอาป่าก็มีป่าก็มี
เจ๋งในแจ๋ว เจ๋งในแจ๋ว
ของแท้ของแท้ อันนี้อัดกล้องหน้า กล้องหน้ากับกล้องหลังอันไหนชัดปะ
ช่วงหลังเรายังนักกว่า
เดี๋ยว
จ้ะกล้องหลังชัดกว่าอะไร
เปื่อนทิ้งไว้นี่ ไอ้ห้าผมหรอ
ลงรถใส่เดียวดีก้าโอ้เกินใจเย็นพ่อหนุ่ม
เดี๋ยว โหดเงา
ลืมใส่โซดา
ซวก
ไหน
ซวกเงาเปื่อนเบี้ยวนี่
กินเดียวด้วยป่ะ
ฮิบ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 โชว์ละหนุ่มฮิบโชว์ละ จิ้มจิ้มเราต้มป่าสดสด
อืม ปลา
สดสดไอ้จากบอ
จากบอ
อีกอะมาขนาดกันดุมเนี่ย
บอคุณบิว
เครื่องหมายการค้า
จากบอจากบอเลยครับ
โอ้ยอันนี้ปุ่มนะ
ตัวละกิโลอะ
โลไป
ตัวโลไปเนาะได้เยอะเนาะ
โลไป ได้อะตัวใหญ่นะ
ตามกิโลนี่เขาเขาคัดออกมาเนาะ
ปล่อยเหีย
ตามกิโลกับปล่อยหาให้ดู
ดูถือว่าเป็นบาป
อืม
ของแท้เนาะ
จวดจวด
ห่อน
จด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 เบาเบาเบาๆครับวันนี้เบาๆนะครับ
อืม
โอเคครับขอบคุณครับ เอฟ ซี ช่อง Sakchai Channel
ไอ้ตอนแนวละ
ไอเตครับชมนะครับผมก็โอเคยินดีตัวจะได้กะกด กดไลค์กด subscribe แล้วนะครับผมขอบคุณครับผม